ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีราชบุรี ที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่1เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่254รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนไปทางสถานีธนบุรีครับ สำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่254เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ไปหยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีบ้านกล้วยสถานีเจ็ดเสมียนสถานีถัดไปครับ